แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับปืนรุ่นใหม่จากไอซ์แลนด์ พร้อมข้อมูลราคาโดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและมีการเว้นวรรคตามคำขอรวมถึงมีการแนะนำชื่อช่องว่า Bike Club ในช่วงเริ่มต้น พร้อมแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Club ช่องที่นำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ยุทโธปกรณ์ทางทหารอาวุธสุดล้ำและการอัปเดตจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาวุธปืนรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และหน่วยปฏิบัติการพิเศษในยุโรป ไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในด้านการผลิตอาวุธมากนักเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่อื่นๆในยุโรปแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศเล็กแห่งนี้ได้เริ่มหันมาให้ความสนใจและลงทุนกับเทคโนโลยีการป้องกันตัวเองอย่างจริงจัง เนื่องจากสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงการเติบโตของภัยคุกคามในระดับโลก ปืนใหม่จากไอซ์แลนด์รุ่นนี้มีชื่อรหัสว่า อี เอส อาร์ เก้า Tactical ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งการปฏิบัติการในภูมิประเทศหนาวเย็น การลาดตระเวนในสภาพอากาศเปียกชื้น และการยิงต่อสู้ระยะกลางถึงไกล สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ อี เอส อาร์ เก้า Tactical คือการออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงตัวโครงทำจากวัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมอลลอยและโพลิเมอร์แบบพิเศษที่ทนความเย็นจัด ตัวลำกล้องเป็นเหล็กกล้าเกรดสูง เคลือบด้วยเซรามิกเพื่อป้องกันการกัดกร่อนและยืดอายุการใช้งาน ในด้านสมรรถนะปืน อี เอส อาร์ เก้า Tactical มาพร้อมกับระบบยิงแบบ semi-auto ซึ่งสามารถยิงได้ประมาณ หกร้อย นัดต่อนาทีใช้กระสุนขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตรที่เป็นรุ่นใหม่ออกแบบโดยวิศวกรของไอซ์แลนด์เองกระสุนรุ่นนี้มีความเร็วปากลำกล้องสูงและมีความแม่นยำในการยิงเป้าหมายที่ระยะไกลถึง แปดร้อย เมตร อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือระบบปืนกลนี้มาพร้อมกับระบบควบคุมแรงถีบแบบไฮดรอลิกที่ติดตั้งอยู่ภายในราง recoil ซึ่งช่วยลดแรงกระแทกเวลายิงลงไปได้มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปืนไรเฟิลทั่วไปในระดับเดียวกัน ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการความแม่นยำสูงในภารกิจระยะยาว ไอ เอส อาร์ เก้า Tactical ยังติดตั้งระบบกล้องเล็งแบบอัจฉริยะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับแว่นตากล้อง Night Vision หรืออุปกรณ์เสริม Tactical อื่นๆได้ระบบกล้องสามารถปรับแสงได้อัตโนมัติตามสภาพแสงภายนอก มีฟังก์ชันติดตามเป้าหมายและสามารถบันทึกวิดีโอได้ในความละเอียด สี่ เค เพื่อการวิเคราะห์ภายหลัง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบด้ามจับและโครงสร้างของปืนให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวาโดยตัวไกปืนสามารถปรับระดับแรงดึงได้ตามความต้องการ และยังมีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมทั้งด้านบน ด้านข้างและใต้ลำกล้องทำให้สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ระบบความปลอดภัยของ อี เอส อาร์ เก้า Tactical ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการใช้งานผิดปกติ การลั่นไกโดยไม่ได้ตั้งใจและมีโหมดล็อกนิรภัยหลายชั้นรวมถึงการใช้ชิป อาร์ เอฟ ไอ ดี เพื่อให้เฉพาะผู้มีสิทธิ์เท่านั้นจึงจะสามารถใช้งานปืนนี้ได้ ราคาของ อี เอส อาร์ เก้า Tactical ในตลาดยุโรปปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ยูโร หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้งและแพ็กเกจการขายที่รวมไว้ บางรุ่นพิเศษที่มาพร้อมกล้องเล็งแบบเลเซอร์ระยะไกล อาจมีราคาสูงถึง หกพันสองร้อย ยูโร หรือราวๆ สองแสนสี่หมื่น บาทไทย สำหรับในตลาดทหารหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ราคาจะขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อ และสัญญาการดูแลหลังการขายปัจจุบันมีหลายประเทศในยุโรปเหนือและแถบสแกนดิเนเวียที่ให้ความสนใจและกำลังทดสอบใช้งานในภาคสนาม ถึงแม้ว่าไอซ์แลนด์จะไม่ใช่ผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ แต่ด้วยการออกแบบที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด เทคโนโลยีที่นำสมัยและความสามารถในการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมสุดโหดของภูมิภาคใกล้ขั้วโลก อี เอส อาร์ เก้า Tactical จึงกลายเป็นปืนไรเฟิลที่น่าจับตามองมากในปีนี้ ทางทีมงานของไบค์คลับมีโอกาสได้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่จากบริษัทผู้พัฒนาอาวุธในเมืองเรกยาวิก ซึ่งเขาให้ข้อมูลว่าจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ปืนนี้ได้รับความสนใจมากคือความเสถียรเมื่อยิง ความแม่นยำและความสามารถในการใช้งานในทุกสภาพอากาศ อีกทั้งยังสามารถอัปเกรดระบบภายในผ่านเฟิร์มแวร์แบบไร้สาย ผู้ใช้ที่ต้องการนำไปใช้งานในงานล่าสัตว์ หรือการยิงเป้ากีฬาก็สามารถเลือกแพ็กเกจรุ่นพลเรือนได้ ซึ่งจะมีการลดพลังยิงให้เหมาะสมกับการใช้งานในเชิงสันทนาการ โดยรุ่นพลเรือนนี้จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สามพันสองร้อย ยูโร หรือราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทไทย ปัจจุบันยังไม่มีการวางจำหน่ายในเอเชียอย่างเป็นทางการ แต่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีดีลเลอร์ในญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้เริ่มนำเข้าภายในสิ้นปีนี้ หากมีการตอบรับที่ดีจากกลุ่มนักสะสมอาวุธและผู้ใช้เชิงพาณิชย์ โดยรวมแล้ว อี เอส อาร์ เก้า Tactical จากไอซ์แลนด์เป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การผสานเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และประสบการณ์จากสภาพแวดล้อมจริงในการพัฒนาอาวุธ ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องยิงกระสุนเท่านั้น แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับเทคโนโลยีอนาคต ทั้ง เอ ไอ การเชื่อมต่อ ไอ โอ ที และระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง หากเพื่อนๆสนใจและอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านอาวุธ ปืนใหม่ล่าสุดหรือระบบป้องกันประเทศจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องไบค์คลับของเราด้วยนะครับ เพราะเราจะนำเสนอข้อมูลแบบละเอียดและตรงไปตรงมา พร้อมทั้งเจาะลึกในทุกประเด็นที่คุณอยากรู้ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า หากคุณต้องการฉบับความยาวเพิ่มขึ้น เช่น ห้าพัน คำหรือรายละเอียดเชิงลึกทางเทคนิคเพิ่มเติม สามารถแจ้งผมได้เลยครับ